สวัสดีครับพ่อแม่สุผู้สุคน ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ วันนี้อาจารย์อยากจะพูดถึงอีกประการหนึ่งในการติดตามทางของพระเยซู เมื่อเฮามาเชื่อในพระเยซูแล้วและเป็นลูกศิษย์ของพระองค์ เออ เราอยากเป็นลูกศิษย์ที่ดี เราอยากจะติดตามทางของพระองค์ และให้พระองค์พอพระทัยกับเรา และสิ่งหนึ่งที่ พระเจ้าชอบมาก คือเมื่อเรามีใจ กว้าง มีใจชอบการ ให้แก่คนอื่น ช่วยคนอื่น เราดำเนินชีวิตแบบพระเยซู แบบพระเจ้าของเราด้วยนะครับ เมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้าแล้วโดยความเชื่อของพระเยซูเราอยากเป็นเหมือนพ่อของเรา พ่อในสวรรค์ ของเราเป็นเป็นผู้ที่มีใจกว้างขวางพระเจ้าก็ได้ให้สู่ย่างสู่แนวแก่เรา ได้ให้ชีวิตแก่เรา เนาะได้ให้ลมหายใจแก่เรา ให้ร่างกายของเรามีกำลัง ให้ตาของเรามองเห็นได้ หูของเราได้ยินได้ สมองของเราคิดออกได้ และในที่สุดพระเจ้าก็ได้ให้ความรอดแก่เราด้วย โดยพระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงให้พระเยซูมาช่วยเราให้รอดพ้น และพระเยซูที่เป็นแบบอย่างของเรา เราเป็นลูกศิษย์ของพระเยซู เราอยากจะตาม รอยพระบาทของพระเยซู ดำเนินชีวิตเหมือนพระองค์เนาะ และพระเยซู ก็ได้เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างที่สิมาซอยเฮา พระเยซูได้เสียสละสวรรค์ที่จะลงมาถึงโลกที่จะซอยเฮาซอยเฮาให้รอดพ้นได้ และตามในในเวลาที่พระเยซูอยู่ในโลกกับเฮา พระเยซูได้อุทิศตน ที่จะซอยเฮาเนาะได้ไปจากหมู่บ้านนี้ไปหมู่บ้านนั่นย่างไป สุมือแล้วก็ได้ ทุ่มเทชีวิตที่จะช่วยคนจน สอนทางของพระเจ้า แล้วก็ได้ อวยพรคนได้ อวยพรเด็กๆเล็กๆเนาะแล้วก็ได้ รักษาโรคของคนเจ็บป่วยแล้ว ได้ขับผีออกแล้วก็ แบบทั้งชีวิตของพระองค์เป็นการให้พระเยซูได้เสียสละทั้งชีวิตของพระองค์ และในวันสุดท้ายพระเยซูได้ยอมเสียสละร่างกายของพระองค์บนไม้กางเขนเพื่อเป็นเครื่องบูชาที่สิไถ่บาปของเฮา พระเยซูที่เป็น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 นายของเราเป็นเจ้านายของเราเป็นแบบอย่างของเรา ก็เป็นผู้ที่ ชอบการให้เนาะ แล้วพระเยซูก็ได้บอกเราว่า เอ่อ การให้เป็นเหตุให้มีความสุข ยิ่งกว่าการรับ เนาะการให้เป็นเหตุให้มีความสุข ยิ่งกว่าการรับนะครับแน่นอนเรามีความสุขเมื่อเรารับสิ่งที่มีคุณค่าคนอื่นมาให้อะไรแก่เราฟรีๆทำให้เรา ชื่นชมยินดีมีมีความสุขมากดีใจหลาย แต่พระเจ้าบอกว่า เมื่อเราเป็นคนที่ชอบการให้และให้โดยใจบริสุทธิ์อย่างที่พระเจ้าอยากให้เราให้ พระเจ้าจะเพิ่มความสุขของเรานะครับเราจะมีความสุขหลายนะครับถ้าเราจะมีใจกว้างคนที่มีใจขี้เหนียวเนาะที่หวงทุกอย่างที่มี ก็ไม่มีความสุขแต่คนที่เปิดใจกว้างและมีใจซอยผู้อื่นได้เสียสละเงินเสียสละเวลาเสียสละ อะไรที่เขามีของที่เขามีเพื่อจะซอยผู้อื่นพระเจ้าบอกว่า นะเฮาสิมีความสุขนะครับในชีวิตแบบนี้นะครับ เมื่อเฮาคิดจะให้เราควรจะให้อย่างไรนะครับนะนี่ พระคัมภีร์ได้สอนเราอย่างชัดเจนนะครับในมัทธิวบทที่หกพระเยซูว่าว่า ดังนั้นเมื่อท่าน ให้ทานแก่คนขัดสน อย่าตีฆ้องร้องป่าว เหมือนที่คนหน้าซื่อใจคดทำในธรรมศาลาและตามถนนหนทางเพื่อให้ผู้คน ยกย่องชมเชย เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ข้าได้รับบำเหน็จของตนเต็มที่แล้ว ฉะนั้นพระเยซูบอกว่าที่หนึ่ง ไม่ต้องให้ เพื่อคนอื่นจะยกย่อง บ่ต้องให้เพื่อคนอื่นจะสังเกตแต่เราให้ เพื่อพระเจ้าและพระเจ้าสิให้บำเหน็จแก่เรา เราบ่ต้องห่วงว่าคนอื่นจะรู้ เออว่าเราให้หรือเพื่อเขาจะมาชมเรา แต่เราทำเพื่อพระเจ้านะครับแต่ถ้าเป็นไปได้เท่าที่เป็นไปได้เรา ก็ก็ได้ทำแบบลับๆนะครับไม่ต้องประกาศให้คนอื่นคนอื่นรู้นะครับ เออ พระเยซูบอกว่าอย่าให้มือซ้ายรู้สิ่งที่มือขวาทำแบบนี้นะลับถึงขนาดนั้นแหละ <laughs> เมื่อเพื่อการให้ของท่านเป็นความลับ แล้วพระบิดาของท่านผู้ทรงเห็นสิ่งที่ทำเป็นการลับจะประทานบำเหน็จแก่ท่านพระเจ้าก็สังเกตทุกอย่างที่เราทำนะครับ พระเจ้าก็รู้สุอย่างสุแนวถึงแม้ว่ามนุษย์ไม่สังเกตพระเจ้าก็สังเกตและสิ่งที่เราทำแบบลับๆเพื่อพระเจ้า พระเจ้าสิให้บำเหน็จแก่เรา อีกอย่างหนึ่งเมื่อเราให้เราไม่ควรจะให้แบบ ฝืนใจให้แต่เราต้องให้ด้วย ใจใจยินดีนะครับ ในสองโครินธ์บทที่เก้าผู้รับใช้ของพระเจ้าก็กำลังสอน เอ่อคริสตจักรหนึ่งเรื่องการให้ และบอกเขาว่า ในข้อในสองโครินธ์บทที่เก้าข้อที่หก เนาะจงจำไว้ว่าผู้ที่หว่านอย่างตระหนี่ก็จะเก็บเกี่ยวได้น้อยเนาะถ้าเราขี้เหนียวเนาะในการให้ เนาะเอ่อเราจะได้นิดหน่อยเนาะแต่ถ้าเรามี แต่ผู้ที่หว่านด้วยใจกว้างขวางเนาะ ก็จะเก็บเกี่ยวได้มากเนาะเนาะพระเจ้าชอบเมื่อเรามีใจกว้างขวาง เนาะ แท้จริงก็ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าคนที่ให้มากก็ได้พระพรมากกว่าคนที่ให้น้อยแต่ก็แล้วก็แล้วแต่เราให้ด้วยใจกว้างหรือใจขี้เหนียวนะครับเนาะ <laughs> แล้วบางครั้งก็มีใจกว้างแต่มีน้อยแต่พระเจ้าสิอวยพรคนที่ให้ ด้วยใจกว้าง แต่ละคนควรให้ตามที่คิดหมายไว้ในใจเนาะให้แบบไหนตามที่คิดไว้ในใจ ไม่ใช่เพราะว่าคนอื่นมาบอกว่าต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้นแต่เป็นสิ่งที่เรามีในใจของเราเอง ไม่ใช่อย่างลังเลเนาะหรือเพราะถูกผลักดันเนาะไม่ต้องให้เพราะรู้สึกว่าคนอื่นมาบังคับให้ให้ เนาะไม่ได้ทำเพราะว่า ฝืนใจทำแต่พระเจ้าบอกว่า จง เอ่อ ไม่ใช่อย่างลังเลหรือเพราะถูกผลักดันเพราะพระเจ้าทรงรักผู้ที่ให้ ด้วยใจยินดีเนาะให้แบบไหนด้วยใจยินดี ถ้า รู้สึกเออห่วงทุกอย่างที่ให้นะไม่อยากให้ก็ไม่ต้องให้ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าคงไม่ได้อะไรเนาะ <laughs> แต่ต้องให้ด้วยความยินดี ชื่นชมยินดี เนาะ ที่เรามีที่พระเจ้าได้อวยพรที่ที่พระเจ้าได้ให้สิ่งเหล่านี้ที่เรามี เอ่อเพียงพอที่จะแบ่งให้คนอื่นได้เนาะขอบคุณพระเจ้า และพระเจ้า ทรงสามารถประทานพระคุณทุกประการอย่างล้นเหลือแก่ท่าน เพื่อว่าท่านจะมีทุกอย่างที่จำเป็นอยู่ทุกเวลาและท่านจะมีล้นเหลือสำหรับการ ดีทุกอย่างนะครับ so อันนี้เป็นคำสัญญา ของพระเจ้าคือเมื่อเราให้ แก่คนอื่นเรามีเรามีใจกว้างพระเจ้าจะอวยพรและพระเจ้าจะประประจะให้บำเหน็จแก่เราและพระเจ้าจะไม่ให้เราขัดสนนะครับ บางครั้งเราอาจจะ ขัดสนพูดอย่างนี้เนาะเพราะว่าเราให้น้อยเกินไปนะครับ และบางครั้งเราอาจจะมีอย่างอุดมสมบูรณ์เพราะว่าเรามีใจกว้างและให้เยอะๆอันนี้เป็น อัศจรรย์ของพระเจ้านะครับผมสังเกตว่าคนที่ มีใจกว้างชอบการให้ ไม่ไม่ค่อยขัดสนนะครับ นะเพราะว่าพระเจ้าก็ดูแลอย่างดีนะครับขอบคุณพระเจ้า แล้วเมื่อเราคิดจะให้เราควรจะให้แก่ผู้ใดนะครับ เออแท้จริงต้องให้ตามการทรงนำของพระเจ้าเนาะพระเจ้าอาจจะโดนใจที่จะให้แก่คนที่เราไม่ได้คาดคิดจะต้องการอย่างจากเราเนาะพระเจ้าก็รู้ความต้องการของทุกคนฉะนั้นสิ่งแรกคือต้องตามต้องฟัง พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้พระเจ้าทรงนำเราในการให้นะครับ และอีกอย่างหนึ่ง ผู้ที่พระเจ้า เน้นถึงมากในการให้คือคนที่ ยากจนคนคนขัดสน ถ้าเราเห็นว่าเราเจอคนและรู้จักคนที่ขัดสน เออที่ไม่มีอะไรถ้าเรามีใจรักแล้วก็เมตตาเขาและช่วยเขา จะดีมากนะพระนะครับพระเจ้าในพระคัมภีร์ได้หนุนใจเราบ่อยๆที่จะ รักคนจนและก็ที่จะช่วยคนที่ ลำบากนะครับเท่าที่เราทำได้ทำตามที่พระเจ้าทรงนำและผมอยากจะหนุนใจอีกอันหนึ่งที่ไม่ค่อยพูดถึงแต่อยู่ในพระคัมภีร์ คือ ให้แก่ผู้รับใช้พระเจ้าที่ช่วยท่านในทางของพระเจ้า นะครับผมไม่ได้พูดถึง ผมเองนะครับเพราะอาจารย์ก็พระคุณพระเจ้าพระเจ้าก็ได้ดูแลอย่างดีมากก็มี แท้จริงก็อยู่ที่ประเทศไทยได้เพราะว่ามีมีผู้มีมีคนที่ ที่สหรัฐที่รักพระเจ้ารักประเทศไทย ที่ได้ เสียสละเงิน ทองของเขา ที่จะสนับสนุนผมเพื่อผมจะอยู่ที่นี่ได้และผม ขอบคุณพระเจ้า มีทุกอย่างที่ที่จำเป็นจริงๆในชีวิตของผม ขอบคุณพระเจ้าเนาะพระเจ้ามีพระคุณมากที่ให้ผมอยู่ในประเทศไทยหลายปีแบบนี้โดยความเชื่อในพระเจ้า แต่ว่า มีคนอื่นเนาะผู้รับใช้พระเจ้าผมคิดถึงพี่น้องที่เป็น ที่เป็นพี่น้องที่ได้ช่วยออกไปรับใช้พระเจ้าได้ พยายามประกาศเรื่องพระเยซูนำคนอื่นถึงความรอดอธิษฐานเพื่อคน เอ่อแท้จริงถ้าพระเจ้าดลใจให้ช่วยคนเหล่านั้นจะดีด้วยนะครับ ในมัทธิวบทที่สิบมีข้อนี้ ถ้าผู้ใดเอาน้ำเย็นถ้วยหนึ่งแค่น้ำเย็นถ้วยหนึ่งเนาะ เออ ฮาเลลูยา แก่คนคนหนึ่ง เพราะเขาเป็น สาวกของเรา เราบอกความจริงแก่ท่านว่าผู้นั้นจะไม่ขาดบำเหน็จของตน อันนี้นะพระเยซูกำลังพูดถึงคนเล็กน้อยนะหมายความว่าคนที่เป็นสาวกของพระเยซู เออถ้าเราเห็น พี่น้องของเรา และเรา รู้สึกว่าพระเจ้าดลใจให้เราให้อะไรแก่เขาแม้เป็นสิ่งเล็กน้อย เป็นน้ำเย็น เนาะ ขวดหนึ่งอ่ะ ถ้วยหนึ่ง เราให้ด้วยใจกว้างด้วยใจบริสุทธิ์ด้วยใจรัก พระเจ้าสิให้บำเหน็จแก่เรานะครับ ฉะนั้นพี่น้องผมอยากจะหนุนใจพี่น้อง รักกันให้ อยู่เพื่อการให้เนาะ เพราะต้องอยู่เพื่อได้เพื่อการให้เพื่อการได้เนาะหลายคนในโลกนี้อยู่เพื่อได้ของอยู่เพื่อจะได้มีใจโลภอยากได้อยากได้อยากได้ และคนแบบนี้ไม่ค่อยมีความสุขไม่มีวันที่มีความสุขแต่เมื่อเราอยู่ในโลกนี้ เพื่อการให้เนาะ เราอาจจะเฮ็ดเวียกหนักๆเพื่อจะมีเงินมากขึ้นแต่ไม่ใช่เพื่อเพื่อตนเองเท่านั้นแต่เราอยากมีเพื่อจะมีที่จะแบ่งให้คนอื่นได้เนาะอันนี้เป็นใจดีเนาะเป็นใจบริสุทธิ์ พระเจ้าบอกว่าถ้าเราเป็นอย่างนี้เราอยู่เพื่อการให้ พระเจ้าสิอวยพรนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับขอให้พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน